น้องคะมื้อนี้มาเจอมาเจอกับไส้ไหมเว้าเนอผาแซบเด้อค่ะมื้อนี้ไส้ไหมพาพี่น้องมากินข้าวกับคุณแม่เด้อค่ะ กินตำซาเด้ออยู่ข้างบ้านยายดาว มากินส่วนบ้านยายดาว แม่หวัดดีเด้อ
สวัสดีค่ะ
ยายดาวคนสวยเด้อ
<laughs> มามากินส้มตำนำกันเด้อจ้า วันนี้มีไก่ย่าง มีมะเขือ แล้วก็มีปลาด้วยจ้า ปลาดุกย่าง
ปลาดุกย่างโคตรดำอะ
มีข้าวเหนียวนำเด้อ มากินนำกันจ้า
เอายายสิมก่อนว่าแซ่บบ่
อ่ะกินลองกินมันก่อน
ยายลองชิมส้มตำแต่เผ็ดเด้เด้แต่บ่รู้ว่าผู้หญิงตำเผ็ดบ่
ตำปลาติ
เออตำปลาใส่ตำปลา
ยังยังไม่ได้กิน <laughs> เธออร่อยจังว่าก็ยังไม่ได้กิน อืมอร่อยจัง
มื้อนี้ตำปลาเด้อค่ะ แซ่บ
อร่อยมากส้มตำเนาะอร่อยแซ่บ
มื้อนี้มาเล่นกับยายดาวมีขนมเส้นพร้อมแม่คำใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องคะเบิ่งอืม
แล้วมีไก่นำอุ้ยแม่กู
<laughs> เก็บไปแล้ว
<laughs> จะคว่ำ
เก็บเรือกินไปแล้วอืมใหญ่มะเขือเผ็ดหิว
ประเภทตพอกินได้
บรรยากาศดีๆค่ะพี่น้องลมเย็นจ้ะมื้อนี้พาแม่มากินข้าวนอกบ้านดูล่าสุดแล้ว
นึกท่อนถึงตอนเป็นเด็กน้อยเนาะส้มตำตอนเป็นเด็กน้อยมาข้าง
แซ่บ
พอหาเท้ามาแล้วกินจำแย่ๆแย่ๆนะ
กินบ่เต็มที่บ่
อืมมันบ่คือเด็กน้อยเด็กน้อยกินแซ่บโพดมาจ้าขนมจีน
อันนี้ใช่ไหมก็เอ่ออีแม่เว้าภาษาไทยเลยเด้อพี่น้องเด้อเผ็ดแล้วไปแล้วเว้าภาษาไทยเลยกันเด้อจ้ะอืม
ดอกสโนว์กำงามจัง
มาครับพี่น้องแซ่บจัง
กินดอกสโนว์กับส้มตำเด้อ ได้มากิน
กินได้เหรอ
มัก อืม
บ่รู้เหรอ อ่ะลอง
มันหอมอยู่มันหอม
ยายดาบอกให้ลอง
กินกับส้มตำแซ่บกว่า
กินได้เบิดแล้วเนาะผักอันนั้น นี่มันต้องซะนี้คำใหญ่ๆ แล้วก็สูตร อืม
แซ่บหอมบ่
อืมหอม
แซ่บมันกรอบ
อืม
รางวัลก็ได้
แซ่บเสยจริง ใบบักยมค่ะพี่น้อง ส่วนใหญ่มีทุกสิ่งทุกอย่าง
วบก็มีว่าเป็น
ยิง
ตกจัง
ยิงบะข้าม
วบอยู่บนยอดมะขาม
บะข้ามไม่แห้งบะข้ามหน่อยเนาะแม่เนาะตำใส่อีกระปูนาเนาะ
อืม
อืมแซ่บคักเด้อ
กำลังเป็นดอกก็มี ยอดมะละก็มี
บ่มีเฮ้ยสนใจไก่เลย มีแต่ สนใจตำซะ
มันคือ
เมื่อบ่ขอกินส้มตำ
นี่
อืม เอ๊ะกุ้ง
บอกให้มา
ต้มไหนผัก บอกให้ลวกนี่ลวกแท้ๆชุ่มเฉย อืมแซ่บคักค่ะ เอาละค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แม่ก็ใช้ไม้ข้อโตกินก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้ามาเจอมาเจอกันใหม่เด้อค่ะ